คุณกิติชัยคะ
ครับผมสวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะคุณกิติชัยพอดีดิฉันได้ข้อมูลในเรื่องราวของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์มานะคะ
ครับผม
ทางด้านอธิบดีกรมธนารักษ์ได้ประกาศในเรื่องราวของ
อ๋อใช่ครับหนังสือพิมพ์วันนี้ลงหมดเลยว่ามีปรับขึ้นราคา
โลเก ใช่ อืม
ราคาประเมินที่ดินหลายๆเขตโดยต่อนนี้แพงสุดก็ตรงสีลมฮะแพงสุด
ใช
วาละ 750,000
850,000 ต่อตารางเมตรโอ้โห
ครับ
ต่อตารางวานะคะ
แต่ที่จริงถ้าซื้อขายจริงมันวาละเป็นล้านแล้วไม่ใช่ราคา
โอ้โอ้โอ้
ตามราคาที่กรมธนารักษ์ประเมินปรับราคาประเมินใหม่นะครับ
ใช่ คือรัฐบาลอาจจะประเมินข้าราชการอาจจะประเมินเบา
คือก็สมมติ คือกรมธนารักษ์ก็จะตั้งราคาประเมินเนี่ยต่ำกว่าราคาตลาดอยู่เสมอ
ๆอืม ค่ะ
อย่างเช่นกรณีถ้าลองคุณม่อนลองดูสิครับว่าราคาที่ดินที่ประเมินที่ตรงสยามเนี่ย
ค่ะ
ก็ ราคานี้ก็แค่วาหนึ่งรู้สึกว่าผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่600,000หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ตรงแถวสยามเนี่ยถ้าซื้อขายจริงๆวานึงน่าจะเป็นล้านกว่าแล้วอะ
อืมค่ะค่ะ
หรือตรงแถวเพลินจิตเนี่ยราคาประเมินก็ประมาณรู้สึกจะ600,000มั้งราคาประเมินใหม่ของกรมธนารักษ์แต่เราก็ทราบกันอยู่ว่าไลมอนแลนด์เพิ่งจะขายที่ดินบางส่วนให้กับทางให้กับ
อืม
Noble House เนี่ยที่ราคาตารางวาตั้ง1.2 ล้าน ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ราคาประเมินกรมธนารักษ์ปรับใหม่แล้วก็ยังประมาณครึ่งหนึ่งของราคาตลาดอยู่นะครับ
โอ้ราคาจริงมันแพงมากกว่าที่เขาประเมินนะคะ
ใช่แพงกว่าครับ
อืม โอ้ยจะไปหาซื้อที่ที่ไหนได้ดีนะเนี่ย
เดี๋ยวมาซื้อที่กับผมแล้วกันครับ
มีขายไหมคะ
<laughs> มีครับผม
อ๋อเหรอคุณมีที่ขายด้วยเหรอ
มีที่ด้วยมีทั้งคอนโดด้วยมีทั้งบ้านด้วยมีหลายประเภทเลยครับ
คุณทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้คะ
เพราะผม อะไรนะครับผม
ทำไมคุณทำมาหากินเยอะแยะขนาดนี้คะ
ก็นะเราอยู่ในช่วงวัยหาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทองก็ ต้องแบบลงทุนไว้หลาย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 ประเภทเพื่อกระจายความเสี่ยงด้วยครับ
วันหลังมาลงทุนเรื่องธุรกิจสื่อสารกับดิฉันมั่งสิคะ
<laughs> ได้เลยครับผม
<laughs> ค่ะคุณกิติชัยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณบอกว่าหุ้นที่คุณแนะนำคือเอเชียนะคะ
เช่นก็ที่ผมแนะนำไปวันนั้นมันก็ขึ้นไปได้4 บาทขึ้นไปหาถึง4 บาท 20เอ๊ะผมก็จำไม่ได้ตอนนั้นพอดีผมไปเที่ยวอยู่พอดี
4 บาท 20
4 บาท 20 กว่าตังค์มั้งครับ
ค่ะค่ะตอนนี้ก็เหลือ 3บาท90
ใช่ไหม ตอนนี้เหลือ390คือณราคาวันนี้เป็นราคาที่น่าซื้อมาก
เพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆแล้วแนวรับมันอยู่ประมาณ388ถึง394 คือถ้าเราไปดูเส้นค่าเฉลี่ย10
อืม
สัปดาห์มันอยู่ที่3 บาท
ค่ะ อืมอืม
88แล้วก็ไปดูถ้าไปดูเส้น25 วันเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่3บาท94 แล้วไป3บาท94เนี่ยมันแบบมันมีราคาแถวนี้ค่อนข้างเยอะมากนั้น
ค่ะ
support เนี่ยอยู่จากประมาณ3บาท88ถึง3บาท94แต่ผมคิดว่า โอกาสที่จะต่ำกว่า3บาท90ก็คงยาก ผมคิดว่าตรงแถวเนี่ย3บาท92 94เนี่ยถ้า นักลงทุนมีสตังค์เหลือก็น่าจะซื้อเก็บไว้นะผมว่าราคาแถวนี้ก็ถูกแล้วเมื่อเรามาดู PE ก็ค่อนข้างถูกประมาณ4เท่าเองฮะ
ในกลุ่มของเขาเท่าไหร่คะกลุ่มอาหาร
ที่ถ้าเทียบกับตัวอื่นในกลุ่มนี้คือครับผมว่าเขาเป็นตัวที่ PE
ต่ำ
น่าจะต่ำที่สุดแล้วมั้งครับ
5 เท่านะ
ไม่ถึงนะ4เท่าเองเนี่ยประมาณ ครับ
คุณยัง มีหุ้นตัวนี้เยอะไหม
มีก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
<laughs> โอ้ยกะขายราคาเท่าไหร่คะ
แต่ ผมกะว่ารอสัก6 บาทเนี่ยผมคิดว่าราคาพื้นฐานมันอยู่แถว6น่าจะอยู่แถวสัก6 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็
สักกี่ปีถึงราคาที่คุณพูดนะคะ
ผมคิดว่าน่าจะถึงครับเพียงแต่ว่า เมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ
อืมค่ะค่ะเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ผมแนะนำตอนแรกตอนนั้นมันก็3 บาท 60
ค่ะค่ะ
แล้วมันก็ขึ้นมา4 บาท 20 ตังค์ก็พูดถึงขึ้นมาเกือบ 20% นั่นแหละที่แนะนำไปก็ไม่ถึงเดือนนะ
ไม่ถึงเดือนเนาะ
ครับ
แล้วมันมีหาหุ้นเพิ่มเติมในพอร์ตอีกไหมคะตอนนี้
คืออย่างคือวันนี้แต่บังเอิญ วันนี้มันก็ขึ้นมาหน่อยนึงนะผมคิดว่าอย่างบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ BLA
อ๋อหุ้นตัวนี้คุณเชียร์มาตลอดนี้
เพราะคือตัวนี้มันราคามันลงมาเยอะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งขายเกือบทุกวัน แต่ผมประสบการณ์ของผมเนี่ยบางทีหุ้นฝรั่งขายมาแหละมาติดต่อกันหลายวันแต่พอมันหยุดขายก็มันขึ้นเลยเพราะว่ามันรอจนฝรั่งหยุดขายแล้วมันก็จะขึ้นเพราะว่าราคาพูดถึงตามมาเนี่ยราคานี้ค่อนข้างถูกมากความคิดผมนะ
อืม อืม หุ้น
มันอย่างเมื่อเช้ารู้สึกจะโล44 บาทสลึงหรืออะไร
ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
วันนี้รู้สึกจะปิดเท่าไหร่ฮะ45 บาทกว่าไหมฮะ
ไฟไม่ขึ้นอะหาไม่เจอ
รู้สึก BLA ครับรู้สึกน่าจะปิด 45 บาทพอดีผมอยู่ข้างนอกพอดี
<laughs> พอดีระบบดิฉันไอทีดิฉันขัดข้องค่ะ
ครับ แต่ผมเช็คดูเมื่อตอนก่อนปิดตลาดมันอยู่แถว45 บาทกว่า
อืมเอ๊ะตัวนี้
แต่ว่า เมื่อวานมันปิดแค่ราคาที่44 บาทกว่า
อืม
แต่พอดี เมื่อวานไม่ได้คุยกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังก็เลยไม่ได้แนะนำว่าณราคา 44 บาทกว่าเนี่ยน่าซื้อ
อ๋ อ สิ หุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้เมื่อวานปิด
เพราะว่าผม
44 บาท 50 สตางค์วันนี้ขึ้นมา 45 บาท
44 บาท 50 ตังค์ครับ
50 สตางค์ก็บวกบาทหนึ่งบวกบาทหนึ่ง
จริงๆแล้วผมคิดว่า45 บาท 50นี่ก็ยังไม่แพงแต่จริงๆแต่ยังไงก็ต่อรองราคาหน่อยก็ได้ครับพรุ่งนี้ก็อาจจะตั้งสัก45
จริงเหรอ
บาทอะไรเงี้ย
อืมอืม
ถ้าไม่ได้จริงก็ค่อย เพิ่มราคาไป 4-5 สลึงหรือ 4-5 50ก็ดูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เซนิเมนต์ตลาดจะเป็นอย่างไร
ค่ะ หุ้นประกันที่ยังมีสภาพคล่องเหลือก็มีตัวนี้ตัวเดียวนอกนั้นไม่มีใครปล่อยของมาแล้วใช่ไหมคะ
ผมว่าแต่ทีวันนี้ฝรั่งก็หยุดขายแล้วนะผมเช็คดูฝรั่งก็ไม่มีขายละตอนที่ฝรั่งขายหนักๆตอนมันอยู่แถวประมาณ50เนี่ยมันก็ขายลงมาตลอด
อ๋อเขาทิ้งมาตลอด
ไอตอนช่วงนั้นฝรั่งขายพอสมควร
ตัวนี้ IPO มาประมาณปี2 ปีเองนะคะราคาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
ใช่ประมาณ 2 ปีแต่ว่า
10 กว่าบาทด้วยเหรอคะ หรือ20
รู้สึกจะ15 บาทมั้งครับจำไม่
อ๋อ ตอนนี้ 40
ประมาณ 15 บาทหรืออะไรเงี้ยฮะ
เป็นหุ้นประกันชีวิตนะคะ
แต่ว่าไปดู IPO ราคา IPO ก็ไม่ได้สักทีเดียวเพราะว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมานี่การเติบโตของกำไรเขาค่อนข้างสูงมากเลย
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นปีประมาณ13 12 13 12 เท่าอย่างเงี้ยโดยที่แบบหุ้นที่เติบโตกำไรเติบโตสูงที่4
อืม
5 6เป็น ปีนี้เทียบปีที่แล้วก็เติบโตขึ้นเยอะมากเลยนะแต่ผมจำตัวเลขไม่ได้พอดีผมอยู่ข้างนอกแต่ว่าจำได้ว่าตัวการเติบโตของกำไรก็สูงมากตัวนี้
นี่เขาลงทุนเขาล่อนไปโน่นล่อนมานี่นะ <laughs> อยู่ข้างนอกอยู่เลย <laughs> อิสระเสรีจังเลยนะคะสำหรับนักลงทุน
นั่นนะครับผมจะบอกว่าคือความอิสรภาพทางการเงินเนี่ยผมว่าทุกคนอยากได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่คุณทำได้ก็คือคุณต้องพยายาม ลงทุนแล้วก็ลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด
ค่ะ
ในที่สุดคุณก็จะมีอิสรภาพทางการเงินเหมือนผมนะครับ
อิสรภาพทางชีวิตด้วยนะคะ
ใช่ครับ
จะได้ไม่ต้องตอกบัตรเช้าออกบัตรเย็น
ใช่ครับนี่อย่างวันนี้ผมก็ออกมาธุระตั้งแต่ตอนว่าพอดีใกล้ปีใหม่ผมก็มีธุระปะปังเยอะมากผมว่า
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าแบบมอนิเตอร์ตลาดตลอดเวลาเพียงแต่ว่า ขอให้หุ้นที่เราถืออยู่เป็นหุ้นที่ดี เราก็แบบว่าเราก็ไม่ต้องมอนิเตอร์ตลาดตลอดเวลาก็ได้ครับ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวมีกิจกรรมเหล่านี้ที่แบบคุณน่ะให้กับแฟนรายการในปีหน้านะคะ
ด้วยความยินดีเลยครับผม
เอาแบบสไตล์คุณ Kitichai นี่แหละ
ครับผม
ค่ะมีเงินน้อยก็ร่วมกันได้สักหมื่นสองหมื่นแล้วเริ่มต้นจุดนี้ด้วยกันนะ
ได้เลยครับผม
ไม่ต้องเป็นเงินหลักแสนหลักล้านเหมือนคุณ Kitichai เขาหรอกแต่เอาวิชาของเขามาใช้กันแล้วกัน
ได้ครับด้วยความยินดีครับ
<laughs> ได้
มีตัวนึงครับตัว SSI ครับ
คุณเชียร์มาตลอดนะตัวนี้
ช่วงนี้มันลงมาพอสมควรแล้วนะครับผมว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อไว้น่าซื้อแล้วนะฮะ
ได้ได้
มัน นะฮะแถว74 ตังค์เนี้ยผมว่าน่าซื้อมากนะ
<laughs> โอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะคุณเดี๋ยวรวยกันใหญ่เลย
ครับผมครับ ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับด้วยความยินดี
ค่ะคุณ Kitichai Taechangamlert